คุยต่อนะครับ ชื่อเรื่องว่า สภาวธรรมฝ่ายโลกิยะนะครับอย่าไปตกใจกับภาษาบาลี เราได้คุยกันไปนะครับเมื่อคราวที่แล้ว เราคุยกันถึงเรื่องว่า อดีต ปัจจุบันอนาคต นะครับแล้วเราบอกว่า เวลาที่เรานึก เรามักจะนึกไปถึงอดีต เวลาที่เราคิดเรามักจะคิดไปในอนาคต เวลาที่เรานึกหรือเราคิดเนี่ยเราจะ ไม่นึกถึงปัจจุบัน เราจะทิ้งปัจจุบันเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ย ในทางธรรมะเราใช้คำว่ารู้สึก ไม่ใช่คำว่านึกไม่ใช่คำว่าคิดถ้านึกว่าคิดเนี่ย เป็นไปทางสาย เรียกว่าสมถะ นะแต่ถ้าเป็นทางสายวิปัสสนาเพียวๆเนี่ยก็จะใช้ความรู้สึกแต่คราวนี้ว่าความรู้สึกเนี่ยมันก็ไปใช้กับสมถะได้ แต่ว่าสายสมถะเนี่ยจะต้องอยู่ใน40อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านกำหนดไว้นะส่วน สาย วิปัสสนาก็จะไปอยู่ใน 4 อย่างที่กำหนดไว้ก็คือกายเวทนาจิตธรรมนะ4อย่างตรงนี้ที่ใครทำวิปัสสนาอยู่ก็จะพอเข้าใจนะครับคราวนี้เมื่อวันนั้นคุยกันไป แล้วก็เกิดความสับสนนะคุยว่า ตอนที่ การทำ สมถะ ก็จะมี ฌานเกิดขึ้นฌาน 1 2 3 4 5แล้วก็สงสัยว่า พระเทวทัต นะชื่อว่าพระเทวทัต ท่านแยกตัวออกจากพุทธเจ้า แล้วก็มีสาวก ตามไป500เราก็สงสัยว่าท่านเทวทัตนี่ท่านมี วิชาอะไร จบปริญญาอะไรจึงได้คนตามไปเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วผมก็นึกว่าน่าจะได้โสดาบันหรือว่าจะไม่ได้ก็ไม่แน่ใจก็เลยว่าลองคุยกันดูว่าเป็นยังไงนะ ในสุดก็ไม่ชัดเจนก็ลองไปหาดูใหม่ไปเปิดไปค้นดูนะว่าจริงๆแล้วพระเทวทัตที่เป็นใคร นะไปก็ไปเจอข้อมูลใหม่ใหม่ของผมนะอาจจะไม่ใหม่ของคนอื่น ก็คือว่าตอนที่เรียนมาตลอดเนี่ยพระเทวทัตเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าสุปปพุทธะ แล้วพระเจ้าสุปปพุทธะเนี่ยเป็นเจ้า อยู่ที่ เทวทหานครนะเมืองของ ยโสธราเนี่ยนะครับแล้วก็ อยู่ในวงที่เขาเรียกว่าโกริยะวงศ์โกริยะวงศ์นะครับแล้วก็มีลูกสองคน หนึ่งก็คือเทวทัตสองก็คือยโสธรา ยโสธราก็คือพิมพาที่แต่งงานกับ พระพุทธเจ้าหรือ <coughs> นะพระสิทธัตถะตรงนี้ นี่ก็ พอไปค้นดูแล้วถามว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรใหม่ขึ้นมาก็มีคำถามโผล่ขึ้นมาว่า พระเจ้าสุปพุทธะ นะครับ มี <coughs> เมียพระชายามเหสีเลยชื่อว่าอมิตา นะอมิตานี้เป็นใครอมิตานี้เป็นน้องสาวคนเล็ก ของพระเจ้าสุโธทนะ ก็คือ พ่อของพระสิทธัตถะไม่ได้ไปไหนวนกันอยู่ตรงนี้นะครับอมิตาเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องนะของพระเจ้าสุโธทนะไปแต่งกับเจ้าสุปพุทธะนะปรากฏว่า ค้นไปค้นมาพระเจ้าสุปพุทธะนะครับมี ในพระไตรปิฎกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นว่า ถามว่าพระเจ้าสุปพุทธะ เป็นโกริยะวงศ์หรือเป็นสากยะวงศ์ นะ สรุป นะเมื่อก่อนเราบอกว่าเป็นโกริยะนะโกริยะวงศ์แต่ ข้อมูลใหม่บอกว่าพระเจ้าสุปพุทธะ เป็นสากยะวงศ์เป็นเจ้าที่อยู่ในกบิลพัส ไม่ได้เจ้าที่อยู่ในเทวทหะนะข้อมูลที่มาสนับสนุนก็คือว่า ตอนที่ พระพุทธเจ้ากลับไปกรุงกบิลพัสครั้งที่สอง ก็รับนิมนต์ไว้กลางวันจะไปฉันเพลปรากฏว่า พระเจ้าสุปพุทธะ มา วางของนั่งกินเหล้าขวางทางอยู่ ทำให้พระเจ้า ไปที่บ้านที่นิมนต์ไว้ไม่ได้ก็เลยต้องกลับวัด <laughs> ต้องกลับวัดนะ พระเจ้าสุปพุทธะพูดว่ายังไง พูดว่า พระองค์ แต่งงานกับลูกสาวข้าพเจ้า แล้วทอดทิ้ง ไปบวช นะทิ้งลูกนะทิ้งลูกสาวนะให้เป็นม่ายอยู่ก็คือว่า ทอดทิ้งไปนะครับแล้วลูกชาย ไปบวช ปรากฏว่า ท่านเนี่ยอิจฉาลูกชายพระเทวทัต อิจฉาลูกชายนะจนกระทั่ง ไม่ชอบที่หน้าเขาอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้แกล้งเขาสารพัดต่างๆนาแต่ข้อหาก็มีสองข้อหาลูกสองคนนะฮะเด็ก ก็คือว่าอย่างนี้ก็จะเป็นข้อหานะก็แสดงว่าถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าพระเจ้าสุปพุทธะเนี่ยอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงกบิลพัส ไม่ได้อยู่ที่เทวทหะ นะเทวทหะ และอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าตอนที่พระนางยโสธราซึ่งเป็นพระอรหันต์แล้วนะตอนนั้นท่านจะลาปรินิพพาน ท่านก็ไปกล่าวต่อหน้าพุทธเจ้าว่าตัวเองเนี่ยเกิดนะเกิดในสากยะวงศ์ พูดว่าเกิดในศากยวงศ์แล้วว่าในอดีตก็เป็นพระชายาของพระองค์ นะแล้วก็ลา จากสองข้อหาเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าพระเจ้าสุปพุทธะกับพิตาเนี่ยอยู่ในกรุงกบิลพัส นะอันนี้ปัญหาต่อมาอีกอันหนึ่ง ถามว่า ยะโสธรา ยะโสธราข้อมูลใหม่ ฟังให้ดีนะ ข้อมูลใหม่ ยะโสธราเป็นพี่หรือเป็นน้องพระเทวทัต ที่อ่านมาตลอดบอกว่าเป็น
เป็นน้องไป
พี่ใช่ไหม
ผมเพิ่งไปอ่านก็
ทุกครั้งที่มีการบอกนะประวัติจะต้องบอกว่าเทวทัตเนี่ยเป็นพี่ นะแต่ปรากฏว่า มีข้อมูล นะจากเมื่อกี้ที่บอกว่าพระเจ้าสุปพุทธะพูดถึงนะเวลาที่เขาดูประวัติเนี่ยเขาจะดูว่าเรียงลำดับยังไงถ้าพูดถึงใครก่อนคนนั้นเป็นพี่ นะเพราะนั้นก็บอกว่าท่านทิ้ง ลูกสาวฉันไปบวช ก็แสดงว่าลูกสาวเป็นคนโตความรู้สึกนี้นะ ลูกสาวเป็นคนโตนะแล้วก็ลูกอีกคนหนึ่งไปบวช ท่านก็ ไม่ชอบหน้าเขาอิจฉาเขาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าพระเทวทัตเป็นน้องอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งพระเทวทัต เข้าไปหาพระพุทธเจ้าต่อหน้าสงฆ์ทั้งหมด แล้วก็ไปบอกว่าพระองค์ ไปพักผ่อนเถอะแก่ง่อมขนาดนี้แล้ว ให้เราซึ่งแข็งแรงเป็นหนุ่มกว่า ดูแลสงฆ์แทนเถอะ มีคำกล่าวอย่างนี้นะคงเคยได้ยินได้อ่านนะว่าท่านได้แก่งอมแล้วนะท่านไม่ต้องทำหน้าที่พวกนี้แล้วเราปกครองสงฆ์แทนอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ถึงจะไม่ได้ปกครองสงฆ์มันก็ไม่ถึงท่านอยู่ดีเพราะยังมีท่านมหากัสสปะมีพระสารีบุตรมีพระโมคคัลลาใครตะใครเยอะแยะไปโอ้โหพระเจ้าท่านโกรธมากแต่จากข้อความนั้นแสดงให้เห็นว่า พระยโสธราซึ่งเป็นเมีย
เกิดวันเดียว
กับพระพุทธเจ้าเกิดวันเดียวกัน
พยายาม
แต่พอพระเทวทัตบอกว่าท่านแก่งอมแล้วเรายังแข็งแรงกว่ายังเป็นหนุ่มกว่านะความอย่างนี้ก็แสดงว่า พระเทวทัตเป็นน้อง ในหลักการความตรงนี้ก็ แปลกดีนะ แสดงว่าประวัติที่เขียนมากับตรงนี้มันก็แย้งกันอยู่นะแย้งกันอยู่แล้วก็ฟังไปแล้วกันว่าเป็นข้อมูลนะครับอ้าวคราวนี้ก็มีข้อมูลมาว่าแล้วพระเทวทัต เที่ยวสอนคนโน้นคนนี้จบอะไร <laughs> จบอะไร
จะดี
ปริญญาอะไร
ตี
นะอ้าวตกลงว่าค้นมาแล้วหลายเล่มจบแล้วได้วางว่า จบได้สมาบัตินะฮะได้สมาบัติ8 ก็คือได้ฌาน8เท่ากับพระพุทธเจ้าที่ไปเรียนกับอาจารย์2 องค์ ได้สมาบัติ8นะเรียกว่า ถ้าตายไปก็ไปอยู่ ชั้นพรหมชั้นสุดท้ายนั่นเลยนะสมาบัติ8แล้วยังได้อภิญญา5อภิญญา5อภิญญามี6เหตุที่ไม่ได้6เพราะว่า6นั้นคือว่าสิ้นอาสวะ หมดกิเลส พระเทวทัตไม่หมดกิเลสไม่หมดกิเลสแล้วเจ้าพวกนี้มันได้มาเพราะ สมถะ สมถะกรรมฐานเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันหายไปได้ ทำชั่วไอ้คนนี้หายไปได้ปรากฏว่าตอนท้าย ที่พระเทวทัต ถูกเอา ลูกน้อง500 คนกลับโดยพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาเอากลับมาพระเทวทัตท่านก็ เรียกว่าป่วยสาหัสสากรรจ์มากนะ แล้วในที่สุดก็พวกเนี้ยอภิญโญพิญญาอะไรเนี้ยมันหายไปหมด สำนึกผิด ว่าจะต้องมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ให้ลูกน้องนะพระลูกน้องที่ยังติดตามอยู่เนี่ย ขึ้น ใช้การหาม4 คนหามมา ทั้งๆที่จริงๆอภิญญา5เนี่ยเหาะได้ ไปไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันเสื่อมหมดมันเสื่อมหมดก็ต้องแบกกันมานะจากพุทธคยานะไปพักพุทธคยากว่าจะมาถึงวัดเชตวันที่สาวัตถีไกลมากหลายวันมากนะฮะพอมาถึงหน้าวัด พวกลูกหาบ ก็บอกว่าขอล้างหน้าหน่อยจะเข้าวัดแล้วนะก็เลยวาง เสลี่ยงวางไอ้ตรงนั้นลง แล้วก็ไปล้างหน้าล้างตากันอยู่พระเทวทัตก็บอกฉันก็ร้อนเหมือนกันฉันก็ขอไปล้างหน้าหน่อยพอก้าวเท้าลงมาเหยียบพื้นธรณีก็สูบ ธรณีก็สูบพอสูบไปจนกระทั่งถึงคอ ก็เลยนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าขอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วก็ขอถวายกรามแล้วก็ถวายลมหายใจนะ แล้วก็ธรณีก็สูบ นะ แล้วเขาบอกว่าต่อมาไปลงนรกไม่รู้อีกกี่ร้อยปีกี่พันปี แล้วก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็สามารถเป็นปัจเจกพุทธเจ้า ชื่อว่า อิทธิจัก พระปัจเจกพุทธเจ้านะฮะ แล้ว จบทางด้านไหนอีกไม่จบทางด้านวิปัสสนาเพราะว่า ไม่บรรลุอะไรเลยในด้านอริยะแม้แต่โสดาบันตรงนี้หลักการ นะพอเห็นภาพ
ถามนิดเดียวครูตอบเป็นคนบรรยาวเลย ขอบคุณครับผม ถามคุณเรียกคนบรรยาว
ใช่จะได้รู้ว่าเทวทัตเป็นใคร
โอเค
นะเพราะบางทีเราที่เรียนกันอยู่เนี่ยเราไม่ค่อยได้อ่านนะ
อ่านจำไม่ได้ด้วยว่าเป็นพี่เป็นน้องกับพระนางยโสธราจำไม่ได้เลย
ไม่ก็จำเป็นนะเวลาที่พระเขาคุยกันเนี่ยในเวลาที่คุยกันเป็นพี่หรือเป็นน้องนะข้อมูลพวกนี้มันจะบอกนะข้อมูลมันจะบอกนะบอกว่าท่านแก่มากแล้วท่านให้เราเป็นหัวหน้าเป็นคนที่ดูแลสงฆ์แทนเถอะนะตอนนั้นนึกว่าเฮ้ยถ้ามันแก่กว่าพระยโสธราจริง
เป็นน้อง
ๆแก่กว่ามันก็ต้องแก่กว่ามันจะมาแอบอ้างว่าฉันหนุ่มกว่านี่เป็นไปไม่ได้อ่ะ อันนี้กลับมาต่อของเรา นะก็มีอยู่3ตัววันนั้นที่บอกว่าเวลาที่เรามีจิต แล้วก็ไปเจอกับ <coughs> ตัว <coughs> ผัสสะก็จะไปเกิดตัวอารมณ์นะฮะอันนี้ก็บอกว่าจิตที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกครั้งที่จิตเกิดจิตดับจิตดับจิตเกิดจิตเกิดจิตดับเป็นต่อไปเนี่ยมันจะมีตัวเจตสิกเข้ามาแทรก เข้ามาเกิดด้วยอยู่นะก็จะมีเจตสิกอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับคือกลุ่มที่1อัญญสมานเจตสิกนะครับ ตัวที่2อกุศลเจตสิก กลุ่มที่3คือโสภณะหรือโสภณเจตสิกนะทำไมต้องคุยเรื่องวันนี้บ่อยๆ นะฮะมันอยู่ใน จอปรมัตถธรรมนะตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นสภาวะธรรมนะก็คือว่า เวลาที่ เคยพูดบ่อยๆว่าเวลาที่จะมาไอ้ ห้องดอกบัวเนี่ยนะครับ เป้าหมายของเราคืออะไรนะเป้าหมายจริงๆเนี่ยก็คือว่ามาเพิ่ม กุศลจิต ลดอกุศลจิต นะอันนี้ว่าพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนฟังง่ายๆแต่มันเข้าใจยากคำว่ากุศลจิตหรืออกุศลจิตก็คือว่าเมื่อมีจิตเกิดนะมีจิตเกิดมาแล้วเนี่ยมันจะมีตัวเจตสิกเข้ามาแทรกเจตสิกกลุ่มนี้พอเข้ามาแทรก อกุศลเจตสิก นะ ตรงเนี้ย มันจะทำให้อกุศลจิต แรง อกุศลจิตแรงนะครับแต่ถ้าจิตมันเกิดแล้วกลุ่มนี้เข้ามาแทรก กลุ่มนี้เข้ามาเกิดด้วยเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มดี กลุ่มนี้กลุ่มไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ยทำไมคนถึง พอกระทบอะไรปุ๊บโกรธ ก็คืออกุศลเจตสิกมันเข้ามาแทรกจิต นะบางคน อะไรมากระทบก็นั่งเฉยๆเพราะว่าเขา นะมีกรุณามีอะไรตาอยู่ในจิตใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้ถึงได้บอกว่าเวลาที่เราปฏิบัติธรรม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามันก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้านะผมถึงได้บอกว่าบอกน้องๆบอกว่าเรามีตัวชี้วัดอยู่ตัวหนึ่ง ที่เรียกว่า กระทบ กระทบแล้วไม่กระเทือน ถ้ากระทบแล้วกระเทือนแสดงว่าจิตของเราเตี้ยมากนะถ้ากระทบแล้วไม่กระเทือนแสดงว่าเราพัฒนาจิตนะกระทบแล้วไม่กระเทือนก็หมายความว่าจิตของเราเนี้ยเมื่อเกิดขึ้นมามันจะมีกลุ่ม นะกลุ่มกุศลเจตสิกเข้ามาแทรกตลอดนะเวลาที่ใครเข้ามาทำอะไรเราปุ๊บแล้วเราเดือดพูดนะลุยไปเลยก็คือว่ามีอกุศลนะเข้ามาแทรกตรงนี้ อันนี้เราก็มาดูซิว่าตัว สภาวะธรรมฝ่าย โลกิยะนะโลกิยะ นะเคยคุยบ่อยๆแล้วล่ะ จำเป็นจะต้องคุยอยู่เรื่อยๆนะครับคุยว่านี่คือวงจรกรรม ฟังให้ดีนะวงจรกรรมตัวที่หนึ่ง เรียกว่ากิเลส พอจำได้นะวงจรกรรมนะตัวที่สองกรรม ตัวที่สามวิบาก นี่คือวงจรกรรมเหตุที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่เพราะไอ้สามตัวเนี้ยนะเพราะว่าตรงนี้ก็คือ ความจริงที่มันมีอยู่จริงๆนะตรงนี้ก็คือฝ่ายของโลกนะมันจะมีฝ่ายโลกิยะกับฝ่ายโลกุตระโลกุตระก็เหนือจากนี้ไปก็ไม่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่เราก็เจอไอ้สามตัวเนี่ย ทำยังไงเราถึงจะหลุดพ้นหรือว่าไม่สร้างวิบาก นะอันนี้กิเลสแปลว่าอะไรนะกิเลสก็คือตัว อกุศลจิตเอาให้ดีนะ ค่อยๆไล่นะอกุศลจิต พอเกิดอกุศลจิตแล้วเป็นยังไงก็ไปทำกรรม ก็ไปทำกรรม เราก็เรียกตรงนั้นว่าอกุศลกรรม นะพอทำอกุศลกรรมเสร็จเรียบร้อยก็จะเกิดเป็น ผลลัพธ์ของกรรมก็คือวิบาก ก็คือคำว่าบาป คำว่าบาปกับคำว่าบุญเป็นสองอย่าง ที่เราสามารถเอาติดตัวไปได้ เอาติดตัวไปได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างนะที่เราพยายามกันอยู่ตอนเนี้ย เราพยายามทำสิ่งที่เอาไปไม่ได้ นะก็คือว่ามีบ้านมีรถมีเงินมีทองมีแก้วมีแหวนมีกล้องของประดับอะไรก็ตามแต่นะสะสมไว้พวกนั้นเอาไปไม่ได้นะครับเอาไปได้แค่บุญกับบาป เพราะฉะนั้น กิเลส กรรมวิบากมันก็วนอย่างเงี้ย นี่ก็คือการสร้างกรรมใหม่นะกรรมใหม่อ่ะลองดูนะ ลองยกตัวอย่างดู ว่า ถ้ากิเลส เป็นโลภะโทสะโมหะที่กิเลส โลภโกรธหลง นะนี่คือกลุ่มกิเลส แล้วเราก็เมื่อมีไอ้สามตัวนั้นมีสามกลุ่มนั้น เราก็ไปทำขึ้นมาเช่นเราไป ปานา อาทินามุสา ก็คือไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์แล้วก็ไปพูดปด นะนี่ก็คือการทำกรรมเมื่อใดก็ตามแต่ที่เราทำมันออกไปนะกรรมสำเร็จเราเรียกว่ากรรมนะ ถ้าไปทางเนี้ยเราก็เรียกอกุศลกรรมนะพวกนี้เวลาที่เข้ามาแทรกบอกไปกี้แล้วว่านี่ก็คือกลุ่ม นะกลุ่มอกุศลเจตสิกพอเข้ามาแทรกเสร็จปุ๊บจิตของเราก็เป็นอกุศลจิตอกุศลจิตเราก็ไปทำกรรมที่เรียกว่าอกุศลกรรมมาทำเนี่ยนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรทำ ในสุดก็จะเกิดวิบากเกิดขึ้น ผลลัพธ์ของที่เราไปทำพวกนี้ ก็คือ ตอนที่ไป ชาติหน้าจะเกิดไปก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นอสุรกายไปเป็นเปรต เพราะนั้นนี่ก็คือวงจรเมื่อใดก็ตามแต่ที่ท่านยัง ไม่หมดกิเลสนะท่านก็ยังมาทำกรรมได้ตลอดแล้วก็วิบากของท่านก็คือว่าไปเกิดในอบายภูมิตรงนี้นะ อันนี้ลองดูว่าถ้าสมมติว่า ตัวนี้มันเข้ามาประกอบจิต นะโสภณเจตสิกก็คือฝ่ายกุศลนะเช่นคำว่า เมตตากรุณาอะไรก็ตามแต่กตัญญูกตเวที นะตรงนี้จริงๆแล้วไม่ใช่กิเลสแต่เป็นกลุ่มซึ่ง เข้ามา เกิดพร้อมกับจิตแต่เป็นฝ่ายกุศลนะเรียกว่าเมตตากรุณามุตตาอุเบกขาอะไรก็ตามแต่เป็นกตัญญูกตเวทีนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นกุศลจิตนะพอจิตเป็นกุศลแล้วเป็นไงการกระทำก็คือ ทำดีก็คือทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาตรงนี้ก็เป็นกรรมหรือการกระทำนะพออย่างนี้เสร็จปุ๊บวิบากของมันคืออะไร วิบากมันก็คือว่า มีมนุษย์สมบัติหรือ สวรรค์สมบัติก็หมายความว่า ท่านก็ไปเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งในชาติหน้าหรือถ้ามันมีบุญเยอะๆท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์เรียกว่าสวรรค์สมบัติ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มาดูว่า ถ้า เราทำดีนะ จิตดีทำดีก็ไปเกิดดี นะเกิดดี ถ้าทำไม่ดีนะคิดไม่ดีนะจิตไม่ดีทำไม่ดีก็ไปเกิดไม่ดี อย่างเงี้ยนี่มันชัดเจนหมดยังไงยังไงนี่ว่ากฎแห่งกรรม สิ่งที่ทำไว้ทั้งหมดเป็นวิบากเป็นวิบาก วิบากก็ไม่ใช่ว่าสิ่งเลวร้ายทั้งหมดวิบากนั้นมีทั้งส่วนที่เป็นวิบากดี นะทำดีไว้นะเกิดชาติหน้าก็ไปเกิดในที่ที่ดีมีตระกูลดีมีร่ำรวยแล้วก็ตามแต่ไปอยู่แล้วก็ดีหมดนะครับแต่ถ้าเราทำไม่ดีก็ไปเกิดไม่ดี อันนี้ปรากฏว่าอย่างนี้ถ้าจะมาเกิดใหม่ ถ้าจะมาเกิดใหม่ ลองดูนะสายเนี้ย ลงไปอยู่ในข้างล่าง เรียกว่าเกิดในอบายภูมินะ พอไปเกิดข้างล่างปุ๊บ พอหมดจากกรรมมาเกิดเป็นมนุษย์ เขาบอกว่าเศษบาปยังมีอยู่ หลายคนที่มาเกิดเนี่ย มันเหมือนก็มีเศษติดมา บางคนที่ไปเกิดเป็นสุนัข ไปเกิดเป็นวัวไปเกิดเป็นลิง พอมาเกิดเป็นมนุษย์หน้าตาหรืออาการก็ยังมีเศษติดอยู่ เพราะนั้นไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นอย่าไปทำตรงนี้นะเพราะว่ามันไม่หมด แต่ส่วนพวกนี้ นะทำดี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 ไปเกิดบนสวรรค์ พอตายจากสวรรค์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง เศษความดี มันอยู่ ลงมาแล้วหน้าตาดีรูปร่างดีเกิดในที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองมีคนอุปการะดีตรงนี้มันคือเศษของบุญ เมื่อกี้บอกว่าเศษบาปนี่คือเศษบุญลงมาเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าเด็กมันเกิดมาโอ้โหทำไมหน้าตาผ่องใสเด็กบางคนเกิดมาโอ้โหหน้าตาเป็นขี้เหร่มันแย่เหลือเกินอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาที่เราจะไปเกิดเราก็มีว่าไปข้างล่างนะตรงนี้ไปข้างบนนะสิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือเกิดเป็นมนุษย์ จำไว้ดีนะ เกิดเป็นมนุษย์นะวิบากเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราต้องการมีมนุษย์สมบัติก็คือมาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่ง ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ ที่ดีกว่าไปสวรรค์เพราะ เรามีขันธ์ห้าครบ มีขันธ์ห้าครบแล้วเราสามารถจะสร้างบุญบารมีเพื่อไปสู่การหลุดพ้นได้เทวดาก็ยังอิจฉามนุษย์ เพราะว่าตัวเองขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นแค่ไปกินบุญที่เคยทำไว้แต่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะได้หลุดพ้น นะเพราะยังได้มาเกิดแล้วก็ไปหยุดพ้นอีกทีนึงอ่ะเอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอ ทำ ที่ไปหน้า37นะครับ